สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการโหลด Minecraft หนึ่งจุดเจ็ดจุดแปด กันนะครับ เริ่มแรกเข้า Google เราจะใช้ Google อะไรก็ได้นะครับ ไปพิมพ์ตรงนี้ ดับเบิลยู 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 ดอท ไมน์คราฟต์ ดอท เน็ต เออ minecraft dot net เนี่ยมันจะอัพไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวอร์ชันอะไรเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนครับ ตอนนี้เวอร์ชันอะไร เออ เดี๋ยวหาก่อน อันนี้อาจจะไม่ใช่ก็ได้นะครับ Minecraft หนึ่งจุดเจ็ดจุดแปด เอส เค วี เออ อันนี้นะ ไม่รู้นะว่ามันเป็น หนึ่งจุดเจ็ดจุดแปด หรือ หนึ่งจุดเจ็ดจุดเก้า โอเคครับ สำหรับคนที่โหลด Minecraft dot net นะครับ ที่เราเข้าด้วยตรงนี้ ดาวน์โหลด it here แล้วก็ออกมาตรงนี้นะครับ อ๋อ ถึงขั้นตอนนี้ สำหรับคนที่เข้าไม่ได้นะ หรือไม่มีอีเมลหรือ password ไปตรง register อ่า register นะครับ โอ้เร็วๆอันแรกก็เป็นอีเมล อีเมลอีกครั้ง อันนี้ก็ password ครับ ใส่อีเมลสองครั้ง password สองครั้งนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมก็จะเซ็นเซอร์อีเมลกับ password ไปนะครับ อืม โอเคครับ แต่ password ผมจะไม่เซ็นเซอร์ไว้นะครับ Create account สงสัยมันจะใช้ไม่ได้ เดี๋ยวเข้ามาครับ เออก็อีเมล เอ้ย ก็รหัสอีกครั้งครับ Create account เออ โอเค เดี๋ยวก็รอตรงนี้นะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็น มันก็จะสมัครให้นะครับ ตรงนี้ก็ check your inbox ก็คือเมล เมลนะครับ โอเค แล้วตรงนี้เราก็ใส่อีเมลกับ password ที่เราสมัครไว้นะครับ อ่ะ เราจะมาลองกันเลย โอเค กดล็อกอินนะครับ นี่ครับก็จะได้แล้วครับ โอเค มันจะบอกว่า Play Demo เอ้า มันเป็น หนึ่งจุดเจ็ดจุดเก้า โอเคครับ เราก็กด Play Demo นะครับ แล้วก็รอมันครับ ตอนแรกเราจะไปเช็ค เออ อันนี้ก็เป็น YouTube อันเก่าของผมนะครับ ก็คือว่าผมให้เพื่อนไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็ใช้อันใหม่นะครับ อันเก่าผมใส่รหัสผ่านของผมก่อน ผมไม่ได้ใส่รูปโปรไฟล์ไว้แล้วนะ เออ เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูใน Gmail ก่อนนะครับ ว่าเขาจะส่งอะไรมาไหม ไม่ใช่ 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 อ่า ก็เขาบอกให้เช็ค inbox อะไรของมันเนี่ยแหละ แล้วก็เข้าไปดูหน่อยสิ นี่ไงโมจัง โมจัง แล้วก็สมัครเสร็จแล้วนะครับ โมจังอันนี้ โปรโมชั่นซีเรียล รับทราบ นะ ก็รอมันก่อนนะครับ คอมผมใช้อยู่ ก็หลังจากแต่ก่อนนะครับ คือว่า เออ คอมผมมันเล่น ผมว่าตอนแรกมันเล่นเกมอะไรไม่ได้ใช่ไหมครับ แบบว่าเข้าแบบเกมพวกนี้อ่ะ อย่างเช่น จี ที เอ ออนไลน์ เนี่ยเขากดไปนะ กดสองครั้งจะเข้าเซิร์ฟมันก็ไม่มีอะไรขึ้นมาครับ เป็นแบบแบบว่าเป็นทุกเกมอ่ะ อ่ะ เออ คือว่าผมก็ไปลงโปรแกรม เอส ดับเบิลยู Update เลยก็ เลยก็เล่นได้ครับ แต่ตอนนี้เราก็รอมันอยู่นะครับ Cursor Mouse ผมก็สอนลงไปแล้วนะครับ แต่ก็ไปดูอีก channel หนึ่งแล้ว channel นั้นผมให้เพื่อนไปแล้วครับ ก็ เพื่อนผมก็อาจจะเกม จี ที เอ นี่แหละ นะ ตอนนี้เราก็รอครับเอาจะเสร็จแล้ว จะเสร็จแล้วโอเคครับ จะเสร็จแล้วนะ เราก็ไปทำอะไรเล่นกันก่อน อย่างเช่น โอ้ ล็อกอิน อืม แปลไหม แปลครับ อืมมันก็มีอยู่แล้วนี่ เกม อืม จะเสร็จแล้วครับ นี่เดียวเราก็จะมาดูกันว่ามันจะเล่นได้กันไหม Minecraft หนึ่งจุดเจ็ดจุดเก้า ที่ทุกคนรอคอยกัน หรือบางคนก็ไม่ได้รอคอย Minecraft ของแท้นะครับ มันก็จะขายแบบว่า บางของแท้นะครับ ก็จะขาย อันที่เราโหลดมาไม่รู้ของแท้ไหม บางบางอันก็ขายนะครับ ไอ้พวกที่ที่ร้อนเงินน่ะ <laughs> ที่พวกที่ร้อนเงินน่ะขายแน่นอน ทำไมมันไม่มาทำไมเธอชิบเธออย่างเนี้ย เธอไม่ยอมมา ทำไมเธอไม่มา เปิด audio ทำไมเธอไม่มา อยากได้มั่ง โอมาแล้ว หนึ่งจุดเจ็ดจุดเก้า มาแล้วครับ ของโมจัง ไหน เรามาดูกันก่อนครับ Play Demo โอ้มันจะสร้างนี้ให้เอง ให้เองเลยอ่ะ มันก็ถือกับเป็นแบบว่าอันใหม่ล่าสุด เลยนะครับ ก็ผมก็เพิ่งมาโหลดนี่แหละ แบบว่าไม่เคยแบบว่าไปฝึกแล้วก็มาแบบว่ามาสอนโหลดใหม่อีกครั้ง ก็ไม่ใช่ เพราะผมก็เพิ่งคิดคิดได้ได้ ว่าจะมาสอนโหลดเป็นไหม อันนี้ก็ control control playing อะไรของมันนี่แหละ เออ มันมันจะมีอะไรมาใหม่ๆ แน่นอน มันต้องมีอะไรมาใหม่แน่นอน ออนนะครับ ปิดเพื่อความแหลก อันนี้ก็ไม่รู้อ่ะ ปิดไหม ปิดไปครับสำหรับผม เอฟ พี เอส มันจะแหลกเหรอ อันนี้ก็เอาเต็มเลยดีเลย โอ้โห โคตรแหลกแหลก โคตรแหลก โอ้โห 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 พอได้ พอเล่นได้อยู่ครับ โอ้โห โอ้โห น่าเล่นมาก เห็นแล้วอยากเล่น โอ้ย โอ้โอ้แหลกแหลกแหลก โอเค แล้วก็การ ถ่ายทำก็ จบสิ้นแล้วนะครับ ใครที่เล่นไม่ได้ก็โพสต์มาบอกเลยนะครับ ผมตอบได้ทุกปัญหา นะครับ ก็ขอสวัสดีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ